ยันก็ลำบากพี่น้องชีวิต แล้วเข้ามาเล่นเลี้ยวเนาะพี่น้องเฮ็ดเวียกเจ้าของมันตากแดดมันฮ้อน มาเล่นแนวนี้ล่ะพี่น้องบ่ได้เงินก็ได้ม่วน ขอบคุณเด้อค่ะ ยืนยันตัวตนช่องนี้ของแม่ใหญ่เก่งนะคะเนาะพี่น้องเล่นไปเฮ็ดไปพอเป็นกำไรชีวิตเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้ไปเที่ยวทางไกลให้เที่ยวในโลกโซเชียลในเฟซบุ๊กก็เฮ็ดโอ้ยข่อยคือสิคักแล้วล่ะพี่น้อง รวย กาแฟกับกล้วยสุกพี่น้องเอ้ยชีวิตสิได้กล้วยกล้วยกล้วยตลอดผู้เฒ่าเพิ่นว่ามาเนาะกินกล้วยชีวิตสิได้กล้วยกล้วยเฮ็ดเล่นไปท้อพี่น้องเอ้ยเล่นพอให้มันม่วนหมู่เจ้าเล่นไปโพสต์ไปลงไปพี่น้อง มาเอาเงินสะพัดมาในเมืองไทยพี่น้อง เบิ่งกันแย่งกันเด้อซุ่มครีเอเตอร์พี่น้อง ซุ่มเข้ามาใหม่ก็ให้ สิไปไสสิไปไสมากินกาแฟคุยกันสะก่อนนี่พี่น้องส่งกาแฟมาสู่กินแล้วยังสิเลื่อนหนีอีกอยู่ มากินกาแฟอีกกับน้องจังซี่ล่ะจ้าคันบ่เล่นก็บ่ได้หัวคันบ่ตกขัวก็บ่ได้อาบน้ำก็ได้พี่น้องได้เล่น ได้นิ้วล็อกแล้วพี่น้อง <laughs> ได้เว้านัวหัวม่วนกับพี่เวียกเจ้าของมันตากแดดมันฮ้อน มาเล่นแนวนี้ล่ะพี่น้องบ่ได้เงินก็ได้ม่วน ขอบคุณเด้อค่ะ ยืนยันตัวตนช่องนี้ของแม่ใหญ่เก่งนะคะยังสิได้กล้วยกล้วยโอ้ยคันมันกล้วยมันกล้วยแตะโดนล่ะพี่น้องว่ามาอยู่ฮอด60 ปีบ่มาเล่นเลี้ยวอันให้มันลำบากหรอกพี่น้อง ผู้ใดก็ได้พี่น้องได้เล่น ได้นิ้วล็อกแล้วพี่น้อง <laughs> ได้เว้านัวหัวม่วนกับพี่เล่นไปท้อพี่น้องเอ้ยเล่นพอให้มันม่วนหมู่เจ้าเล่นไปโพสต์ไปลงไปพี่น้อง มาเอาเงินสะพัดมาในเมืองไทยพี่น้อง เบิ่งกันแย่งกันเด้อซุ่มครีเอเตอร์พี่น้อง ซุ่มเข้ามาใหม่ก็ให้ขยันก็ลำบากพี่น้องชีวิต แล้วเข้ามาเล่นเลี้ยวเนาะพี่น้องนะเบิ่งให้ในเด้อจ้าบ่ถึง3 นาทีดอกขาดอยู่อีก10 วิมาเอาเงินสะพัดมาในเมืองไทยพี่น้อง เบิ่งกันแย่งกันเด้อซุ่มครีเอเตอร์พี่น้อง ซุ่มเข้ามาใหม่ก็ให้เบิ่งให้ในเด้อจ้าบ่ถึง3 นาทีดอกขาดอยู่อีก10 วิกับน้องจังซี่ล่ะจ้าคันบ่เล่นก็บ่ได้หัวคันบ่ตกขัวก็บ่ได้อาบน้ำขยันและอดทนนะพี่น้อง ขยันเท่านั้นนะพี่น้องตื่นแต่ตี 4ตี 5พุ่นเด้พี่น้องคันแม่นตะกี้ตื่นแบบนี้เล่นไปท้อพี่น้องเอ้ยเล่นพอให้มันม่วนหมู่เจ้าเล่นไปโพสต์ไปลงไปพี่น้อง โอ้ย คันเฮ็ดเวียกเจ้าของขยันจั่งซี้นี่ คือสิรวยแต่โดนล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็แตกต่างกันเนาะ เฮาเล่นอันนี้ เฮาเล่นในบ่อนในที่นอนในมุ้งจั่งซี้แหมพี่น้อง เฮ็ดได้พี่น้อง ได้เล่น ได้นิ้วล็อกแล้วพี่น้อง <laughs> ได้เว้านัวหัวม่วนกับพี่ ยังสิได้กล้วยกล้วย โอ้ย คันมันกล้วย มันกล้วยแต่โดนล่ะพี่น้อง บ่มาอยู่ฮอด 60 ปี บ่มาเล่นเลี้ยวอันให้มันลำบากหรอกพี่น้อง ผู้ใดแข่งกันทั่วประเทศล่ะพี่น้องเอ้ย เล่นกันไป เบิ่งกันไป แยงกันไป อย่าย้านกันได้ลื่นเถาะพี่น้อง บ่แม่นเงินเฮาจักคนดอก เงินไอ้ เดี๋ยว AI เพิ่นก็ดันดอกพี่น้อง ข้อยก็เล่นมาตั้ง 2 ปี เดือน 2 เดือน 3 เดือนนี่ก็สิ 2 ปีแล้วเด้พี่น้อง เพิ่นก็สิเห็นกับน้องจั่งซี้ล่ะจ้า คันบ่เล่นก็บ่ได้หัว คันบ่ตกขัวก็บ่ได้อาบน้ำ โอ้ย คันเฮ็ดเวียกเจ้าของขยันจั่งซี้นี่ คือสิรวยแต่โดนล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็แตกต่างกันเนาะ เฮาเล่นอันนี้ เฮาเล่นในบ่อนในที่นอนในมุ้งจั่งซี้แหมพี่น้อง เฮ็ด สิไปไส สิไปไส มากินกาแฟคุยกันซะก่อนนี่พี่น้อง ส่งกาแฟมาสู่กินแล้วยังสิเลื่อนหนีอีกอยู่ มากินกาแฟกันทั่วประเทศล่ะพี่น้องเอ้ย เล่นกันไป เบิ่งกันไป แยงกันไป อย่าย้านกันได้ลื่นเถาะพี่น้อง บ่แม่นเงินเฮาจักคนดอก เงินไอ้ สิไปไส สิไปไส มากินกาแฟคุยกันซะก่อนนี่พี่น้อง ส่งกาแฟมาสู่กินแล้วยังสิเลื่อนหนีอีกอยู่ มากินกาแฟ มา เอาเงินสะพัดมาในเมืองไทยพี่น้อง เบิ่งกันแยงกันเด้อ ซุมครีเอเตอร์พี่น้อง ซุมเข้ามาใหม่ก็ให้ โอ้ย ข้อยคือสิคักแล้วล่ะพี่น้อง รวย ขยันก็ลำบากพี่น้อง ชีวิต แล้วเข้ามาเล่นเลี้ยวเนาะพี่น้อง เล่นมา เอาเงินสะพัดมาในเมืองไทยพี่น้อง เบิ่งกันแยงกันเด้อ ซุมครีเอเตอร์พี่น้อง ซุมเข้ามาใหม่ก็ให้ เบิ่งให้แหน่เด้อจ้า บ่ถึง 3 นาทีดอก ขาดอยู่อีก 10 วิ โอ้ย ข้อยคือสิคักแล้วล่ะพี่น้อง รวย มา เอาเงินสะพัดมาในเมืองไทยพี่น้อง เบิ่งกันแยงกันเด้อ ซุมครีเอเตอร์พี่น้อง ซุมเข้ามาใหม่ก็ให้ ยามมื้อเช้าผ่อนคลายพี่น้อง กาแฟร้อน ชื่นใจหาบ่ได้แล้วเด้อ ผู้ส่งกาแฟมาให้กินฟรีพี่น้อง ยามมื้อเช้าผ่อนคลายพี่น้อง กาแฟร้อน ชื่นใจหาบ่ได้แล้วเด้อ ผู้ส่งกาแฟมาให้กินฟรีพี่น้อง ยังสิได้กล้วยกล้วย โอ้ย คันมันกล้วย มันกล้วยแต่โดนล่ะพี่น้อง บ่มาอยู่ฮอด 60 ปี บ่มาเล่นเลี้ยวอันให้มันลำบากหรอกพี่น้อง ผู้ใดขยันและอดทนนะพี่น้อง ขยันเท่านั้นนะพี่น้อง ตื่นแต่ตี 4 ตี 5 พุ้นเด้พี่น้อง คันแม่นตะกี้ตื่นแบบนี้ ข้อยอยู่ติ เดี๋ยวเพิ่นก็สิดันเองล่ะ ซุกหัวข้อยแหน่เด้อ ไอ้ AI เว้าพื้นเล่นมาเนาะพี่น้อง ก็ 2 ปีแล้วล่ะ พี่กับน้องจั่งซี้ล่ะจ้า คันบ่เล่นก็บ่ได้หัว คันบ่ตกขัวก็บ่ได้อาบน้ำ สิไปไส สิไปไส มากินกาแฟคุยกันซะก่อนนี่พี่น้อง ส่งกาแฟมาสู่กินแล้วยังสิเลื่อนหนีอีกอยู่ มากินกาแฟก็ได้พี่น้อง ได้เล่น ได้นิ้วล็อกแล้วพี่น้อง <laughs> ได้เว้านัวหัวม่วนกับพี่ โอ้ย ข้อยคือสิคักแล้วล่ะพี่น้อง รวยมาก เอาเงินสะพัดมาในเมืองไทยพี่น้อง เบิ่งกันแยงกันเด้อ ซุมครีเอเตอร์พี่น้อง ซุมเข้ามาใหม่ก็ให้กำเนาะพี่น้อง เล่นไปเฮ็ดไป พอเป็นกำไรชีวิตเนาะพี่น้อง เฮาบ่ได้ไปเที่ยวทางไกล ให้เที่ยวในโลกโซเชียล ในเฟซบุ๊กก็เห็นข้อยอยู่ติ เดี๋ยวเพิ่นก็สิดันเองล่ะ ซุกหัวข้อยแหน่เด้อ ไอ้ AI เว้าพื้นเล่นมาเนาะพี่น้อง ก็ 2 ปีแล้วล่ะ เนาะพี่น้อง เล่นไปเฮ็ดไป พอเป็นกำไรชีวิตเนาะพี่น้อง เฮาบ่ได้ไปเที่ยวทางไกล ให้เที่ยวในโลกโซเชียล ในเฟซบุ๊กก็เห็นกันทั่วประเทศล่ะพี่น้องเอ้ย เล่นกันไป เบิ่งกันไป แยงกันไป อย่าย้านกันได้ลื่นเถาะพี่น้อง บ่แม่นเงินเฮาจักคนดอก เงินไอ้ ยามมื้อเช้าผ่อนคลายพี่น้อง กาแฟร้อน ชื่นใจหาบ่ได้แล้วเด้อ ผู้ส่งกาแฟมาให้กินฟรีพี่น้อง ขยันก็ลำบากพี่น้อง ชีวิต แล้วเข้ามาเล่นเลี้ยวเนาะพี่น้อง กาแฟกับกล้วยสุกพี่น้องเอ้ย ชีวิตสิได้กล้วยกล้วย กล้วยตลอด ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามาเนาะ กินกล้วย ชีวิตสิได้กล้วยกล้วย เฮ็ดอีกกับน้องจั่งซี้ล่ะจ้า คันบ่เล่นก็บ่ได้หัว คันบ่ตกขัวก็บ่ได้อาบน้ำ ข้อยอยู่ติ เดี๋ยวเพิ่นก็สิดันเองล่ะ ซุกหัวข้อยแหน่เด้อ ไอ้ AI เว้าพื้นเล่นมาเนาะพี่น้อง ก็ 2 ปีแล้วล่ะ เฮ็ดเวียกเจ้าของมันตากแดดมันฮ้อน มาเล่นแนวนี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้เงินก็ได้ม่วน ขอบคุณเด้อค่ะ ยืนยันตัวตนช่องนี้ของแม่ใหญ่เก่งนะคะ กับน้องจั่งซี้ล่ะจ้า คันบ่เล่นก็บ่ได้หัว คันบ่ตกขัวก็บ่ได้อาบน้ำ ยังสิได้กล้วยกล้วย โอ้ย คันมันกล้วย มันกล้วยแต่โดนล่ะพี่น้อง บ่มาอยู่ฮอด 60 ปี บ่มาเล่นเลี้ยวอันให้มันลำบากหรอกพี่น้อง ผู้ใด ยังสิได้กล้วยกล้วย โอ้ย คันมันกล้วย มันกล้วยแต่โดนล่ะพี่น้อง บ่มาอยู่ฮอด 60 ปี บ่มาเล่นเลี้ยวอันให้มันลำบากหรอกพี่น้อง ผู้ใด ใครกันทั่วประเทศล่ะพี่น้องเอ้ย เล่นกันไป เบิ่งกันไป แยงกันไป อย่าย้านกันได้ลื่นเถาะพี่น้อง บ่แม่นเงินเฮาจักคนดอก เงินไอ้กันทั่วประเทศล่ะพี่น้องเอ้ย เล่นกันไป เบิ่งกันไป แยงกันไป อย่าย้านกันได้ลื่นเถาะพี่น้อง บ่แม่นเงินเฮาจักคนดอก เงินไอ้ก็ได้พี่น้อง ได้เล่น ได้นิ้วล็อกแล้วพี่น้อง <laughs> ได้เว้านัวหัวม่วนกับเล่นไปเถาะพี่น้องเอ้ย เล่นพอให้มันม่วนหมู่เจ้า เล่นไปโพสต์ไปลงไปพี่น้อง โอ้ย คันเฮ็ดเวียกเจ้าของขยันจั่งซี้นี่ คือสิรวยแต่โดนล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็แตกต่างกันเนาะ เฮาเล่นอันนี้ เฮาเล่นในบ่อนในที่นอนในมุ้งจั่งซี้แหมพี่น้อง เฮ็ดเวียกเจ้าของมันตากแดดมันฮ้อน มาเล่นแนวนี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้เงินก็ได้ม่วน ขอบคุณเด้อค่ะ ยืนยันตัวตนช่องนี้ของแม่ใหญ่เก่งนะคะ เฮ็ดเวียกเจ้าของมันตากแดดมันฮ้อน มาเล่นแนวนี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้เงินก็ได้ม่วน ขอบคุณเด้อค่ะ ยืนยันตัวตนช่องนี้ของแม่ใหญ่เก่งนะคะ โอ้ย ข่อยคือ